สวัสดีครับฟุกรถบ้านเดชอุดมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็มีรถมานำเสนออ่าพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับผมอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ NISSAN NAVARA นะครับผม ตัว double cab นะครับผมอ่ายกสูงแท้โรงงานนะครับผมเป็นกระบะสี่ประตูนะครับผมเครื่องยนต์นะครับผม สองจุดห้า นะครับผมปี สองพันเก้า เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมอ่าสีสันของตัวรถครับสวยเดิมบางนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมสีสันรอบคันนะครับผม อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผมสีสันของตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับผม ตัวรถนะครับผมเป็นสีขาวมุกนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เรามาดู สีสันรอบคันกันก่อนนะครับผม อ่าสีสันรอบคันนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นตัวแคลิเบอร์ยกสูงแท้โรงงานนะครับผม อ่าสีสันรอบคันนะครับผมเรามาดูภายหน้าตัวรถนะครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับผมไฟหน้านะครับผมเดิมๆนะครับผม กระจังหน้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไฟหน้านะครับผมอ่าตอนนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม อ่ากันชนหน้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสำหรับคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองด้านนะครับผม อ่าส่วนยางนะครับผมแม็กนะครับผมแม็กเดิมๆนะครับผมของนิสสันนะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ระบบช่วงล่าง ขับขี่ปกตินะครับผมช่วงล่างดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าช่วงล่างสวยๆนะครับผม อ่าฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม อ่าริ้วรอยของการใช้งานน้อยมากนะครับผมสีเดิมๆจากโรงงานไม่เคยทำสีนะครับ สีด้านข้างของตัวรถนะครับ บางๆนะครับผมกระจกมองข้างครับผมมีรอยขูดขีดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมตรงนี้ กระจกด้านข้างนะครับผมเป็นตัว Caliber นะครับตัวนี้หก speed นะครับเครื่อง Common Rail วี เอ็น Turbo สติกเกอร์ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับผม สติกเกอร์เดิมๆนะครับผม บันไดข้างนะครับผม อ่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาดูภายในตัวรถนะครับผม อ่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผม อ่าตัวนี้หก หกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับผม อ่าเกียร์คอนโซลด้านหน้านะครับผมสะอาดสะอ้านไม่มีแตกหักนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม เบาะคู่หน้านะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับผมนี่เป็นเบาะผ้านะครับผม สวยๆนะครับตัวนี้ ไม่มีฉีกขาดนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้าลาย รังผึ้งนะครับตัวนี้ ระบายอากาศได้ดีนะครับตัวนี้ เกียร์คอนโซลด้านกลางนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ วิทยุซีดีเดิมโรงงานนะครับผมแอร์เย็นเพียงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เล่มเอกสาร book service อยู่ครบนะครับผมอ่ามี book service อยู่ครบนะครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้เรามาดูกันนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับผม เดิมๆนะครับผม อยู่ครบเลยนะครับผม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุโครงสร้างสวยนะครับสำหรับคันนี้ น็อตซอกพวกประตูพวกนี้นะครับผม เดิมๆ อืม พลาสติกบันไดพรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับ อืม เรามาดูด้านหลังกันนะครับผม อ่า แผงประตูนะครับผม แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับผม แผงประตูเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับ อ่า มาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังนะครับผม อ่า เบาะด้านหลังนะครับผม สวยๆ แบบนี้นะครับผม มีริ้วรอยบ้างนะครับผม นิดๆหน่อย เดี๋ยวผมทำการซักฟอกให้นะครับผม เป็นจุดนิดๆ นิดเดียวเองนะ แค่นั้นนะครับผม อ่า ตอนนี้พรมพื้นด้านล่างนะครับผม อ่า เจ้าของเดิมมีเหมือนอะไรมาลองไว้ด้วยนะครับผม กันเลอะกันสกปรกนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ อ่า ที่รองแก้วนะครับ ตัวนี้มีให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ที่รองแก้วนะครับผม เบาะด้านหลัง สวยๆสะอาดสะอ้านนะครับผม ผ้าหลังคานะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ แผงประตูนะครับผม ด้านหลังไม่มีแตกหักนะครับผม อืม พนักพิงด้านหลังสวยๆนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่อำเภอเดชอุดมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม เป็นตัวแคลิเบอร์ยกสูงแท้โรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับผม อ่า ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ อ่า มาดูกระบะกันนะครับผม กระบะด้านหลังนะครับผม อ่า ดูซอกนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับผม อยู่ครบเลยนะครับผม ดูซอกนะครับ เชสซีนะครับผม อ่า เรามาดูช่วงล่างเชสซีนะครับ สวยๆนะครับผม นี่ สวยๆแห้งๆเลี่ยมๆเลยนะครับผม ไม่มีแดงนะครับ ไม่มีสนิมนะครับผม สวยๆนะครับผม ล้อแม็กนะครับผม เดิมๆยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางเป็นของบิตโตนะครับผม ตัวนี้ดอกยางยังสวยๆนะครับผม ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับผม นี่ สติ๊กเกอร์แคลิเบอร์เดิมจากโรงงานนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับผม ป้ายทะเบียนนะครับผม กคสองเก้าเก้าแปดนะครับผม ชัยนาทนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผม อ่า โลโก้ฟอนเทียนะครับผม นี่ของนิสสันนะครับผม มือเปิดนะครับผม ตัวนี้ มือเปิดดำตัวนี้ ดูแม็กไลเนอร์นะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับ สวยๆนะครับผม ริ้วรอยของการใช้งาน น้อยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม การบรรทุกหรือว่าการขนของขึ้นของใส่หลังกระบะนี่น้อยมากนะครับผม แม็กไลเนอร์สวยๆนะครับผม อืม ตัวนี้เป็นรอยของ ของแมลงนะครับผมจอดไว้เปิดไฟนะครับผมแมลง ลงหลังอ่ากระบะนะครับผมตัวนี้ อ่ามาดูเม็ดอาร์คนะครับผมตัวนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยสวยๆนะครับผมซุ้มซอกร่องกระบะพวกนี้นะครับผมสวยๆนะครับผมเม็ดอาร์คสวยๆเลย พื้นกระบะด้านในนะครับอ่ามี สวยๆนะครับผมพื้นกระบะ อ่ามาดูช่วงล่างกันนะครับผม ช่วงล่างนะครับผมยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะครับผม อ่าดูช่วงล่างนะครับเฟืองท้ายพวกนี้แห้งๆนะครับผม นี่เส้นสีสวยๆนะครับ นี่ดูดูช่วงล่างนะครับ อ่าช่วงล่างแห้งๆนะครับผม เสริมท้ายนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมอ่ามีสัญญาณ อ่า เซ็นเซอร์ถอยนะครับผมกันชนด้านหลังนะครับผมตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วด้านข้างนะครับผมฝั่งคนขับนะครับผมสติ๊กเกอร์นะครับผมแคลิเบอร์นะครับผมตัวนี้อยากซีดๆแล้วนะครับผม สีเดิมๆบางๆนะครับผม อ่าช่วงล่างแห้งๆนะครับ อันนี้ อ่านั่งรีวิวเปิดประตูให้พ่อหน่อยเร็ว ด้านหลัง เออ อ่าด้านหลังฝั่งนี้นะครับผมสวยๆนะครับผม นี่แผงประตูด้านหลังนะครับผม สวยๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม เบาะด้านหลังสวยๆนะครับผมพรมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม พรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับ นี่มี เป็น ป้ายไวนิลนะครับผมลองอีกเดี๋ยวผมเอาออกนะครับอีกที่นึง นะครับตอนนี้สวยๆรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ซุ้มซอกตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลย บันไดข้างนะครับผมเดิมๆเราดูช่วงล่างด้านหน้าของตัวรถกันนะครับผม นี่ช่วงล่างนะครับผมแห้งๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าแห้งๆนะครับผมเช็ดสีสวยๆนะครับผม เช็ดสีสวยๆเลยนะครับ มารถคันนี้สวยไหม
อะไรครับ
สวยไหมสวยไหมครับ
ครับ
ขับขี่ดีไหม
แต่แคบไปหน่อย
ขับขี่ดีไหมครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวพ่อรีวิวให้ให้ลูกค้าดูก่อน
ดูเลขไม้ด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวพ่อรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ทีนี้ดูเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆใช่ไหมครับผม
เดิมๆผมเปิดแล้ว
อ่าเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานใช่ไหมครับ อ่าเบาะด้านหลังนะครับผม สวยๆเออเบาะเบาะคู่หน้านะครับผมฝั่งคนขับสวยๆนะครับผมแต่ว่ามีรอยย่นนิดนิดหน่อยเองแต่ว่าไม่ขาดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าตัวนี้นะครับผมผม
ผมย่นนิดหน่อย
อ่าพรมพื้นนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม ลงพื้นสะอาดสะอ้านนะครับ
นุ่มๆเลย
พลาสติกพลาสติกบันไดสวยๆนะครับผม เลขไมล์เท่าไหร่ครับนี่
เลขไมล์สองแสนหกร้อยสิบสามครับ
อ๋อ ครับผมวิทยุซีดีเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติใช่ไหมครับ
ครับ
แอร์เย็นเพียงเพราะนะครับผมนี่นะมาดูนะครับผม อ่าพวงมาลัยนะครับผมอ่าไม่มีถลอกนะครับผมนี่ยังสวยๆเลยนะครับผม ยังสวยๆนะครับตัวนี้ อ่าหัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ยังสวยๆเลยครับผม อ่าเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับผมริดซอก น็อตพวกนี้นะครับไม่เคยถอดนะครับผมนี่น็อตไม่เคยถอดนะครับผมแผงประตูด้านหน้าไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้ แผงประตูด้านหน้าไม่มีแตกหักนะครับผมไหนมาดูดูเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูหน่อยดิ อ่า อ่า เม็ดอาร์คเดิมๆไหมลูก
เดินเดินครับ
ครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆเนาะ ครับผม อ่าเรามาดู เปิดดูห้องเครื่องให้ลูกค้าดูครับผม อ่าลงมาลูกลงมาครับผม เดี๋ยวรีวิวเสร็จเดี๋ยวพาไปโรงเรียนมา ระบบช่วงล่างนะครับผม
และเตรียมตัวเป็นดิบ
ช่วงล่างแห้งๆแบบนี้นะครับ อืมช่วงล่างนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นนะครับผม อ่ามาดูพาลูกค้ามาดูช่วงล่างครับพากินมา อ่ามาดูห้องเครื่อง
เชื่อ
อ่าพากินเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าดูหน่อยครับผม อ่า ได้เอาขาค้ำฝากระโปรงขึ้นให้พ่อหน่อย
อะไรเนี่ย
แม่แม่ตัวบนครับผม โอเคครับผม สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับผมเรามาดูนะครับผม คันหน้านะครับผมเดิมๆนะครับผม อ่าสวยๆนะครับผมเดิมๆจากโรงงานใช่ไหมครับ
โรงงาน ครับ
คันหน้าสวยไหมครับ
สวย
ครับผมคันหน้าเดิมๆใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าดูน็อตนะครับผมน็อตแก้มนะครับผมน็อตแก้มไม่เคยถอนไม่เคยแกะนะครับผม อ่าน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม เดิมๆนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม ซีลกาวตะเข็บเดิมนะครับตัวนี้สติกเกอร์มอกนะครับผมอยู่ครบเลยนะครับผมสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม เพจเดิมนะครับจากโรงงานนะครับผม น็อตแก้มพวกนี้สวยๆนะครับผม นี่น็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับตัวนี้ อ่าเดิมๆนะครับผมห้องเครื่องนะครับผมสะอาดสะอ้านแห้งๆนะครับผมตัวนี้ ห้องเครื่องแห้งๆเลย เครื่องยนต์นะครับผมขับขี่ทางไกลสบายนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากนะครับ ระบบความร้อนปกติระบบเกียร์ไม่มีปัญหานะครับผม อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับผม อ่า สตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่เครื่องดีมากนะครับผมสตาร์ททีเดียวติดนะครับ อ่าฟังเสียงเครื่องกันนะครับผมเสียงเครื่องนิ่งๆนะครับผม อืม เครื่องไม่พ่นไม่อายนะครับผมอ่าดึงชักเกียร์น้ำมันขึ้นมานะไม่พ่นไม่อายนะครับผมเครื่องดีมาก เสียงเครื่องนิ่งมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าสำหรับคันนี้นะครับผมเครื่องแห้งมากเครื่องนิ่งๆนะครับผมขับขี่ทางไกลสบายนะครับผมไม่มีปัญหารับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ไหนนะครับ
อำเภอเดชอุดมนะครับ
อำเภอเดชอุดมใช่ไหมครับจังหวัด อุบลราชธานีครับผมอ่าเบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับผม
เก้าสองสี่เก้าสามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดครับ
ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงใช่ไหมครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีปีหกเก้านะครับผมอ่าเบอร์โทรติดต่อเบอร์เบอร์อะไรนะลูก
ศูนย์เก้าสองสี่เก้าสามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสวยจริงนะครับผมอ่า สวัสดีครับ
ครับ